ไก่กัน
โอเค
เราเปิดประตูเสียงมันมองไม่เห็นแล้วหรอกมันอยู่ข้างในที่มืด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตุนปั้นข้าวขึ้นดิตุน
หนี
ปั้นข้าวตุนเอ๊ะ
ไก่บินลงไปหมดแล้ว
โอเค นู่นน่ะ โอ้ปั้นเขาดูหมดละปวดบ่ เดี๋ยวจะว่าผมพูดพูดพูดเล่นนะ
ไก่ระเบิดฉันเป็นไงล่ะชาย
พูดแล้วปั้นเขาใช่ผมอ่ะ สายโหดว่าปั้นเขาพูดกันเลย
แก้เผ็ดติด
สายโหดกินเขากินแบบนี้
โอ้ยแผนเธอนี่สุดยอด
ดูเลยสายโหดใช่
ไงล่ะไงล่ะ
นะ
โอ้โหระเบิด
นี่
เลย
รอบผมไปเออ วันนี้ได้อะไรกิน ออม อ่อมเนื้อ ไส้บักเขีย เออเดี๋ยวปั๊บ นี่อ่อมเนื้อ ไส้บักเขียอันนี้เห็ด ซุปเห็ดเดวัตนาเห็ดเดวัตนา เห็ดลงไส้ดูกินเขาอยู่ตรงขาม ปั่นเขาด้วยสายโหดมากินเขาแบบนี้ กินเขาแบบนี้เออมา กับผัก
ตายตายตายอ้าวเจ้าเหมียวตัวขาว
ผักกระถินผักกระเฉดป่าเขา
ไอ้เจ้าแมวส้มเจ้าจะอาละวาด
เยอะ กินเขา
ขาวเที่ยง
อันนี้ บักข้าวแรง
แมวส้มนี่มันวีรกรรมเยอะจริงๆเลยน่ะ
บักแข้ง
นั่นน่ะสิโอ้ตายแล้วแมวส้มนี่มันแมวอันธพาลเนี่ย
เออเออเอออุ้ยยุงกัด
ไฟกับตัวอื่นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ของมันเห็นบ่ชัด
มันนี่ต้องเฝ้าระวัง
ดูเลยนี่เห็นชัดบ่
มันน็อกไปเลยนะชายเกิล
โอ้ ต่ำมัว
ลายเสือนี่ก็กระโดดหยงหยง
นี่
นี่มันแมวหรือกระต่ายเนี่ย
มา ชีเนี่ย
นั่นน่ะสิแหมตายแต่ว่าแต่ทำไมเขากดรอบแมวเต็มไปหมด
แล้วปู
นั่นน่ะสิใครเอาแมวมาปล่อยไว้ในเขาวงกตแบบนี้น่ะ
ซุปเห็ด
เจ้าลาย
เนื้อซุป
ตัวเทานี่ก็หลับหลับตื่นตื่นสงสัยง่วงนั่นเนี่ย
เอ๊ะ ฉันก็ว่านะหรือว่า Game Master อยากให้เราเลี้ยงแมวก่อนนะ
กิน
ว้ายงั้นเราต้องเลี้ยงล่ะชายเกิลเนี่ย
ฉันว่านะเราจะต้องเลี้ยงแมวก่อนก็ได้หรือว่าอย่างหนึ่ง
ผมผม
Game Master จะบอกอะไรเราน่ะ
ไม่รู้สิชายเกิล
เออต้องเขาไหมไฟแมวกู
เลี้ยงแมวต่อ ตายแล้ว
ฉันก็ว่าเราต้องเลี้ยงแมว
หมด
นี่ทุกคนใครเคยเลี้ยงแมวบ้างน่ะบอกชายเกิลหน่อยสิ
กินคืนเขาเลย
โอ้แต่เจ้าแมวขาวนี่ตายแล้วนะชายเกิลมันตายจริงๆแล้วต้องทำไงเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
ที่ไหนเลย
เอาไปเผา
ตื่นแล้ว
เอา
ต้องเขาแล้วรู้สึก
ไม่มัน
ไม่มันตายแล้วเหรอ นี่เป็นเพราะเจ้าแมวส้มตัวอันธพาลนี่แท้ๆเลยน่ะ
ชายเกิลฉันว่าเราต้องจัดการแล้วนะ
มันสิฉันก็ว่านะเราต้องทำ กรงให้เจ้าแมวส้มแล้วแหละเพราะมันเป็นอันธพาลมากเลยถ้ามีแมวตัวอื่นมาอีกจัดการแมวตัวอื่นแน่ๆเลยน่ะ
บอก
ด้วยเราต้องขังมันนี่มันจะสร้างกรงขังแมวส้ม
ใช่ใช่ใช่
คำน้อยๆไม่คำใหญ่
แมวส้มอยู่ในกรงถ้าเป็นอันธพาลแบบนี้น่ะ
โอ้จริงๆไม่ได้นะนี่นี่จะออกอีกแล้วว้ายมันออก
โอ้ บันนี่เดี๋ยวชายก็จะช่วยจับแมวส้มไว้ให้เอง
กิน
จับแล้วจับจับนี่มัน
เจ้าแมวส้มมานี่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 
ขัง
เผ็ด
เคเคเค
เดี๋ยวฉันก็จะปล่อยเข้าไปมานี่เตรียมปิดกรงนะ
พอได้พัฒนา
โอเคแกก็ปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
นี่นะโดนขังแล้วจะแมวส้มนะออกไม่ได้
ตูนนี่
ยิ้ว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 
ถึงบ้วยเด้อเนี่ย
ทีนี้ก็จะเป็นอันธพาลจากตัวอื่นไม่ได้แล้ว
ภาษาอีสาน บ้วย เนาะ
ถูกต้องอ่าออกมาไม่ได้จะสมน้ำหน้าเงี้ย
ทีนี้ก็ไปจัดการตัวอื่นไม่ได้ตัวอื่นก็อยู่กันอย่างสงบสุข
เอ๊ะใช่ก็อันนั้นจะแมวตัวนี้ล่ะ
เออ
เอ๋ โอ้มัน
ปั้นเอาที่ได้ตุนกินของ
จำได้นี่มันเจ้าปากกว้างนี่
กูมันบัดเนี่ย
เจ้าเหมียวปากกว้าง มันมาจากไหนหรือมันมาจาก
เอ๊ะ
เขาบอกว่า
ประตูนี้นะ
แต่เบิ้งลูกชายมันกินเขา
อ๋อมันอาจจะออกมาจากประตูมิติแต่ว่าเจ้าปากกว้างตัวนี้ไม่เป็นอันตรายนี่นาจำได้ฉันจำได้
สองปั้นนี้ไม่ได้หน่อยเลย
โอ้มันจึกหรือจึกหรือแต่บัดนี้ว่าเอาไปขังไว้ก่อนก็ดีนะไปอยู่กับเจ้าแมวส้มก็ดีนะ
เออนอนซะงั้น
อยู่กับเจ้าแมวส้มดีกว่าวันนี้ว่า
ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะเนาะ
ใช่กันเผื่อมันอาละวาดไงชายเกิลน่าน่าน่ามันจะเริ่มอาละวาดอีกแล้วนะ
โอ้มันเริ่มฉันก็ว่ามันเริ่มคลั่งนะบันนี่เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกว่าเจ้าแมวส้ม
เห็นปะ
ผม
ไม่เห็นจัดการเจ้าเหมียวปากกว้างนี้เลยน่ะ
นั่นน่ะสิชายเกิล
ก็ว่าเจ้าปากกว้างมันต้องทำอะไรสักอย่างกับเจ้าแมวส้มแน่ๆเลยแมวส้มดูกลัวแปลกๆนะ
กินคอตู้หัวนี่ ตูนกิน
จริงด้วยชายเกิล
โหดก็ผมกินอีก๊
เอ วันนี้เราเคาะดูซิตืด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 จะปากกว้างฉันว่าจะปากกว้างนี่มันแปลกๆนะชายเกิลวันนี้นะ
เอ๊ะเออโอ้มันมัน
เออโอ้โอ้โอ้
เย้ย
ชายเกิล
เฮ้ย โอ้โอ้บันนี่ตอนนี้อยู่ดีๆเจ้าปากกว้างมันก็ตัวโตใหญ่
ไม่ไหว
เบิ่มวับได้
ว้าว
ตูลุกไปน้ำให้พ่อเลยลูกเดี๋ยวเข้าไปเอาเองก็ได้เอาเข้าไปเองเข้าไป
เย้ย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 ฉันเห็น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 มันกินเจ้าแมวส้ม
ว่ามันจะกินแมวตัวอื่นอีกแล้วแต่ก็มันจะกลายร่างกลายพันธุ์อ้อมันไล่เขมือบแมวทุกตัวเลยนะ
โอ้บันนี่
ไม่
เย้ย แล้วตอนนี้มันก็เขมือบเธอไปด้วย ฉันว่านะเราต้องตีเข้าเข้าวงก่อนโอ้ฉันก็หนีไม่ทันเหมือนกันนะ
ว่าชายเกิลแมวที่เราเลี้ยงไว้ตีแงแกไปหมดเลยนะเพราะเจ้าปากกว้างตัวเดียวเลยบันนี่ว่า
มา
เราอาจจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดในนี้ก็ได้นะมันรอดอยู่ ตัวหนึ่งชายเกิลเราต้องพาหนีเจ้าปากกว้างนะ
อาบฝนอยู่บาด
โอ้จริงด้วยเฮ้ยบันนี่
ยาแก้แพ้แล้วจะนอนพักผ่อนเลย
ชายเกิลช่วยถือหน่อย
เออ
ข้าวเสร็จก็พักผ่อน
ช่วยถือหน่อยเดี๋ยวมันนี่จะล่อเจ้าปากกว้างไปทางอื่นมานี่เจ้าปากกว้างชายเกิลหนีไปเลย
โอ้ยได้ได้ได้
เออเออเออ
เย้ย เย้ยมันตามเธอไปแล้วฉันก็ฉันก็จะรักษาชีวิตเจ้าแมวตัวนี้เองยุ้ยยุ้ยฉันก็เกิดได้ยินเสียงเสียงอะไรอ่ะ
รอดแล้ววันนี้รอดแล้วเจ้า เออชับ แมวมันขู่เจ้าปากกว้างมาทาง้
ได
ไง โอ้ยกลับไปแล้วชายเกิลมานี่มานี่
โอ้ยตายแล้ว บันนี่ฉันว่านะเราน่าจะรักษาเจ้าแมวไว้ไม่ได้แล้วแหละแล้วก็เรารีบหนีกันก่อนดีกว่า
เออ
จริงด้วยชายเกิลดูสิเจ้าปากกว้างมันพยายามที่จะหาทางมาขย้ำเราอีกแล้วน่ะ
เห็นลูกแซมยิงเขาจังที่นั่งอยู่กับเราเนี่ย
จริงด้วยแต่ว่าตัวมันใหญ่ฉันว่ามันคงเดินในเขาวงกตไม่ได้หรอกตอนนี้เรารีบหนีกันก่อนดีกว่า
มีตัวยิงเขาไหม ไปเลยไง
เฮ้ยไปเร็ว
เห็นน้ำกินเนี่ยโหดก็ผมอีก
วิ่งไปให้สุดทาง เฮ้ย
กินเขาเนี่ยโหดก็มัวเลยอยู่ในบ้านตุนกินเขาเนี่ย
ปากกว้างยังงงอยู่รีบโดดลงมาในนี้เลยบันนี่
โอ้ยกัน
ได้เลย
มาเลย
ตามฉันมาตามฉันมา
มีตัวมา
ตามเธอไปตามเธอไป
การบุดี ไปพักผ่อน
นี่บันนี่เธอว่าเราจะเจอเจ้าเหมียวในเขาวงกตอีกไหมน่ะ
กินเขาเสร็จแล้วก็ อาบน้ำ พักผ่อนพักผ่อน
ว่าไม่รู้แฮะมันอาจจะมีเจ้าเหมียวเหลือรอดอยู่ในเขากดแถวนี้ก็ได้นะ
เอ้ยก็ดีนะสิถ้ามีเจ้าเหมียวเหลือรอดอยู่น่ะเราก็
ซุป
จะวิ่งไปไหนไม่ได้หาไม่เจอ
จะได้รัก เย้ย เย้ยเอ้ยบันนี่ฉันเจอเจ้าเหมียวแต่ว่ามันเป็นเจ้าเหมียวปากกว้างน่ะ
ซุปเห็ด
นี่ก็ต้องรีบจัดการมันไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหายแล้ว
บักแข้ง
ก็ไปเร็วจัดการ
นี่ก็เนื้อหมักดิ
เดินหน้า
มันอย่าให้มัน
บักแข้ง
กลายร่างเป็นตัวโต
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปต่อก่อนเพราะเมื่อกี้ฉันเดินผ่านฉันก็ไม่เห็นมันน่ะรีบไปที่หอคอยให้เร็วที่สุดก่อนดีกว่าบันนี่
น้ำขมจ้ะ มันแจ่บเลย
นี่
เฮ้ยโอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจอ
อุ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
เออ
อีกแล้วนี่จัดการมัน
โอ้ยุ่งไหม
นี่ตายซะโอ้ยแกก็มันก็ไปล่าง
ช่วย ไ
เธอโดนขยับไปแล้วน่ะ โอ้
ว่า
มันวิ่งมันวิ่งมันในเขาก่อนแชคเกิล
ตุ้นระวังยุงนะตุ้นเอาพัดลมไหม
ว่าเราจัดการมันไม่น่าจะได้นะพอจัดการมันปุ๊บมันกลายเป็นเจ้าเหมียวปีศาจไปเลยนะ
พัดลมไหมลูกเอามา
ด้วยนะ ไอ้ นี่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 ไว้ไม่ได้เจอเจ้าเหมียวหลับอยู่ชายเกิล พุ่งไปเลยละกัน
เออใช่ใช่ใช่ฉันว่าเราอาจจะ
ไงมามามาเจ้าเหมียว
อาจจะต้องพาเจ้าเหมียวไปด้วยโอ้นี่อีกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวฉันต้องจับไปเอง
อ๋ออ๋อเจ๊ตัวตรงนี้ ได้เลยชายเกิลเราต้องช่วยเจ้าเหมียวนะ
โอ้นี่เราถึงหอคอยกันแล้วนี่
ดู
ใช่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 เดี๋ยวรีบวิ่งเข้าหอคอยเลย
อยู่ต่างประเทศมันนี่กินข้าวเจ้าปะ
วันนี้เราต้องช่วยเจ้าเหมียวนะถึงจะเซฟ
กับมันฝรั่ง มันฝรั่งเนี่ยมัน
วิธีการที่จะออกจาก
ว้าย
ได้นะ
เอาไว้ตำ
ว้ายตายแล้วเหมียวสอง
ตำมันฝรั่ง
เหมียวของฉันก็อยู่นอกกำแพง
เห็นเป็นเหลวๆเป็นมันฝรั่ง
ฉันก็ไปตามเจ้าเหมียวแป๊บ เจ้าเหมียว
เออ
โอ้ทำไมเจ้าเหมียวของฉันก็ไปติดตึกอยู่นอกกำแพงแบบนั้นล่ะ อ้าว
กัดเลยแม่เจ้าเหมียวออกนี่
เอ๊ะ เหมียวของชายเก้า อ้าวมันออกมาแล้วมันรอดได้
ว้ายเจ้าเหมียวมัน ไปแล้ว
เรื่องฉันก็รักษาไว้ให้แล้ว
ออกมาเร็วเร็วเร็วเข้ามาแล้วเจ้าเหมียวชายก็อยู่ไหนแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวชายก็อยู่นอกกำแพงนะสิมันไม่ยอมเข้านะ
ไปหามันเลยชายเกิลมันจะไม่รอดอีกนะ
โอ้ฉัน
ออกไปอยู่ในนี้แหละมันน่ากลัวมันไม่ปลอดภัยนะทุกตัวโอ้ทุกตัวตัวพร้อมที่จะออกไปข้างนอกใครก็ทำไงดีนะ
ฉันก็ว่าที่นั่นที่มันอาจจะมีรูหรือเปล่าอาจจะมองเห็นข้างนอกหรือว่าเราควรพามันขึ้นไปข้างบนดีนะ
ข้างนอกมันดีเราด้านหน้าข้างล่าง
โอ้ย
ฉันว่านะเจ้าเหมียวข้างล่างต้องไม่รอดแน่ๆเลยนะแต่อย่างน้อยเราก็ปิดประตูให้มันแล้วนะ
ด้วย ว้ายประตูอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะวันนี้ไปเช็คแป๊บไว้แต่ก็
ข้างนอกก็เป็นเจ้าปากกว้างข้างในก็เป็นเจ้าเหมียวน้อยทั้งหลาย
ว้าวเจ้าเหมียวพวกเราเดินเขมือบหมดแล้วดูสิ
โอ้ไม่
เฮ้ยไม่ออกไปนะ นี่แน่เจ้าเหมียวเราตายหมดเลยนะ
ไม่อยากมามันโดนโทรศัพท์ลูก มันโดนโทรศัพท์
เย้ย
เจ้าเหมียวเราไว้ไม่ได้นะ
กลายเป็นเกลือเลย ชายก็ว่าเราต้องจัดการ เจ้าปากกว้างให้หมดก่อนนะ
เป็นบัตรนะมันนี่นะกิน
ฉันก็
นี่แน่
ฉันก็ยังเห็นเจ้าเหมียวเหลือรอดอีกหนึ่งตัวนะ
ขั้นดัง เออติ้วกินเนี่ย
จัดการเจ้าปากกว้างได้แล้วชายเกิลวันนี้
ความเนี่ย
ด้วย
สวดแบบเบิดเลย เป็นบัตร โอ้ พ่อไม่รู้ นั่นเลย อันที่สองเนี่ย เลย ปั้นก่อนเลย อันที่สอง ปั้นที่สองรุ่นปั้นสองไง กูล่ะ ใส่ปู เขาเนี่ย ปู
เบเบดเนี่ยอันตรายกว่าที่คิดเยอะมากเลยนะ
โอ้
เห็นแผลนี่ไหมครับมันเกิดจากเบเบดเนี่ยแหละด้วยความที่ว่าของเล่นชนิดเนี่ยครับการจะทำให้มันหมุนได้เนี่ยมันก็ต้อง
เป็นบัดแห้ง ขั้นดังนะ
ด้วยความแรงตัวเบดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดการปะทะมีการไต่
บัด
Extreme Line แบบวนเพื่อโจมตีศัตรู
อะไรลูก มือเพื่อนไม่ได้ไรไป เวลากิน เขายิม เวลาฝึก เวลาฝึก ต้องฝึก ต้องฝึกให้หนักกว่านี้นะ ขาฝึก ฝึกฝึกนี่ ยกเล็กตรงนี้มันเมื่อยเมื่อยเด็ เหนื่อยแล้วทำไมเขาถึงคุมอาหาร บอก ว่าตอนมันกินน่ะ กินหลาย กินแล้วเวลามันออกกำลังน่ะ เวลาที่พัฒนาร่างกายน่ะ เวลาที่พัฒนาร่างกาย มันต้องมา ลดที่หลัง มันเลยเฮ็ดให้ ให้ ช่วงกล้ามเนื้อช่วงหน้าเขามันตอบมันจะตอบเลย คุณจะสังเกตว่างี้ดีนะ ช่วง เช้า กินปุ๊บเนี่ย พอออกกำลังกายออกกำลังกายมันได้เลย ปกติเขาออกกำลังกายเนี่ยพัฒนาร่างกายเนี่ยเวลาที่เรากินกินกินเข้าไปเนี่ยเขาพัฒนาร่างกายพอถึง พอถึงนะพวกหมายนะ ไม่ถึงยังไง เพราะมันยกเหล็กมันก็หนักอยู่แล้ว เหล็กมันหนักอยู่แล้วนะ แต่ เขาอยู่เฮ็ด จะทำให้มันได้จำนวนมาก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 ไปนะ มันยากเพราะว่าเด็กเหล็กมันหนัก แต่ลองเขาเวียงมึงเด้อ ลองเวียงดูมัน ลองลองใช้เนื้อเวียงมาเวียงพร้อม ที่เวียง เวียงไปน้ำเด้อที่เดียว แล้วมันจี แล้วเวลาที่ ลองปรับใส่เบิ่งสิดอกเพื่อมันเกิดประโยชน์ ลองมาเวียง เวียงพร้อมสมมติว่าฝึกมึงจะยกเหล็กเลยบ่ แล้วลอง มาเวียงน้ำ เวลามึงจะกินกินโปรตีนเข้าไปกินโปรตีนเข้าไป หรือกินคาร์โบไฮเดรตโปรตีน มันปริมาณที่กินน่ะแม้กระทั่งเขาแม้กระทั่งเขาสั่งก็ตาม หรือช่วงที่เราบ่คุมอาหารก็ช่างก็ช่าง เอาช่วงที่ไม่คุมอาหารก็ช่าง นั่นแหละลองเบี่ยงประกอบกัน แล้ว พวก คาร์โบไฮเดรตพวก เนื้อพวกกินโปรตีนเนี่ย มันจะเผาผลาญเร็วนะ ไม่เผาผลาญเร็วมากเลยเร็วเพราะว่าแรงเบี่ยงเนี่ย มันจะเฮ็ดให้การเผาผลาญร่างกายเขานี่รู้สึกว่าเร็วมาก อาหารที่เขาไป บำรุงร่างกายที่สร้างเป็นมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ย มันเผาผลาญเร็ว จากที่ จากที่นั่งนั่งยกเหล็กก็ว่านั่งยกเหล็ก นั่งยกเหล็ก ยกไปยกไปเนี่ย เหล็กมันก็หนักอยู่แล้วเด้แต่เวียงเนี่ยสู้ใช้น้ำหนักถ้าคนร่างกายใหญ่เนี่ย เวียงให้หนักมากกว่านี้อีก รู้ว่าเวียงผมเวียงเนี่ย ข้างละสี่สิบกิโลเนี่ย สองข้างก็แปดสิบกิโลเนี่ย แล้วมึงจะ เวียงมือมือเดียวเนี่ยเวียงสลับมือเดียวเนี่ย ใช้น้ำหนักให้มากกว่า ใช้เคเดเบลสองลูกเลย มือเดียวแปดสิบกิโลถ้ากดล่างใหญ่นะแปดสิบกิโล แปดสิบกิโลเลย เดี๋ยวลองเวียงเบิ่ง แล้วการเผาผลาญที่เร็วกว่า การเผาผลาญอาหาร การเผาผลาญ อาหารที่เรากินเข้าไปนี่มันจะเร็วกว่าอีก แล้วกล้ามเนื้อมันจะกระชับ บัดนี้ หน้ามันจะบ่ตอบหน้ามันจะบ่ตอบนะ มันจะบ่ตอบ ช่วงลด ช่วงลดลด บ่รู้เพิ่นลดอีหยังบ่อย่างเพิ่นดอกผมบ่รู้จักศัพท์เพิ่นดอก แต่ว่าช่วงลดน่ะมันจะสังเกตว่าดีหน้าคนที่เขาไป ประกวดร่างกายหน้าเขาอีตอบ แต่ เป็นคนเขาบ่หน้าตอบ แล้วคนหน้าเขาเลยหน้าเขาเต็มหน้าเต็ม บางคนหน้าตอบ หน้าตอบเพราะว่า ไปลดไปลดที่หลังน่ะทำให้หนามันตอบ แต่ว่าถ้า เราประกอบก็ไม่ได้เขาเบี่ยงไปด้วยเนี่ย จะสังเกตเบิ่ง หน้าคนที่ประกวดบางคนคนยังสดใสคือเขาอยู่ยังปกติอยู่ เดี๋ยวฝึกจริง ฝึกได้ได้จริง คนก็ฝึกได้จริงหมดนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ลดลดหนักลดลดลงหลายนะ ไม่ได้เห็นไง หน้าเขายังสดชื่นอยู่แต่ถ้าเขาลดน้ำหนัก หรือ น้ำหนักยังยังไม่ลดมากก็ได้ไม่ลดก็ได้แต่ว่า แค่ว่า อาจจะการพักผ่อนไม่เพียงพอแค่การพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็ให้ได้หน้าตอบได้เพื่อน แต่น้ำหนักเนี่ย ตามที่ผมพอรู้นะ ถ้าแม้กระทั่งวันหนึ่งเราไม่กินอาหารเลยหน้าก็ตอบแล้ว กับนอนเราเพียงพอกับไม่ต้องพักผ่อนมากเนี่ย ก็ลดได้แต่ว่าเวลาที่เรา ไปฝึก มันจะเห็นให้ ให้เราเนี่ยให้การลบการหายใจ ยิ่งเหนื่อยมากๆแม้กระทั่งไปเก่งกล้ามเนื้อให้เหนื่อยครับ คุณสึกเก่งโว้ยเก่งเป็นลม ถ้าผมเก่งกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าผมฝึกเก่งว่าเดี๋ยวนี้ต้องฝึก การเก่งเนี่ย เป็นอย่างทำไมมุ้เจ้าเห็นว่าเวลาเขาฝึกเขาก็เก่งมัดกล้ามเนื้อ หลักการ หลักการเก่งน่ะ นั่นหลักที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเขาถามมาได้การบล็อกร่างกายการเก่งร่างกาย เก่งก็คือการคือการบอกนะเก่ง บีบกล้ามเนื้อเนี่ย เวลาฝึกเหมือนกัน เก่งหน้าท้องนี่การเก่งเก่งหน้าท้องเก่ง เก่งหน้าท้องไว้ บล็อกหลังให้แข็งแรงเก่งหน้าท้องเวลาฝึกบริหารหน้าท้องหรือบริหารท่าอื่นบริหารบล็อกหลัง ทำไมถึงมีการคำว่าเก่งเก่งมัดกล้ามเนื้อที่สำคัญเป็นสิ่งสำคัญ ในเวลาเขาขึ้นผู้ใหญ่สังเกตเบิ่งเวลาเขา ผมไปไปประกวดว่า เวลาเขาเก่งร่างกายเนี่ย เวลาที่เขาเก่งร่างกายเนี่ย รถตัวนี้แสบผมผมสังเกตเบิ่งนะ ผมสังเกตเบิ่งกับเจ้านะ ในการ ถ้าเขาฝึกถ้าเราฝึกเนี่ยฝึก ฝึกอยู่บ้านผู้เจ้าก็ซ้ำ ผู้เจ้า ใส่หลักการบอกร่างกายกับการเก่งมัดกล้ามเนื้อไปเลย นั่นแหละ เดี๋ยวเขาเก่ง ให้เขาฝึกจำเข้ามาเก่งมัดกล้ามเนื้อแล้วบอกร่างกาย แล้วฝึก อยู่บ้าน เวลาพัฒนาร่างกายเวลาพัฒนาร่างกายอย่าลืม สองอย่างบล็อกกับเก่ง การบล็อกร่างกายผมก็ได้นำไปเรื่อยๆล่ะ เวลาฝึกผมก็ได้นำไปเรื่อยๆสูดลมหายใจเข้า สูดลมหายใจเข้าเรากั้นไว้ผมจะสิรู้ สูดลมหายใจเข้า กั้นไว้ ประมาณสัก ครึ่งวิหนึ่งวิครึ่งวิครึ่งวินะ ครึ่งวินาที บอกมันเป็นแบบไหนหลังเป็นแบบไหนหน้าเป็นแบบไหนอกเป็นแบบไหนคุณสังเกตเอานั่นคือการบล็อกร่างกายแล้วก็นำการบล็อกร่างกายไปฝึกกับการเก่งมัดกล้ามเนื้อเวลาปฏิบัติจบ เดี๋ยวเอาแค่นี้ครับ นี่กินผมเป็นหวัดเป็นหวัดนะ รู้ว่าไปตากฝนเรา ขั้นต่างที่จาม แต่ว่าดูแลลูก มาร่างกาย แล้วก็ ดูแล ลูกพาลูก พัฒนาตัวเองไปด้วย ขอทุกคนรักษาสุขภาพ ก่อนที่จะ สร้างรายได้จากเฟซบุ๊กได้ โดยที่ ไม่พอ ต้องแก้ไข แต่ว่านำข้อผิดพลาดมาแก้ไข แล้วค่อยปรับไป แล้วค่อยปรับไป การเดินมาครั้งแรกยิ่งเหนื่อยกว่านี้อีก ครั้งต่อไปมันมีผิดพลาด เขาก็ ค่อยๆข้ามก้าวข้ามไป ไม่ใช่ปัญหา สวัสดีครับ